ปอท้าชิงชิงตะลุยภารกิจสุดหวาดเสียว ชวนนิวหนวดเซอร์ไพรส์เผาเรื่องลับ ปออันนบ ชวน ชิงชิงคริษฐา ท้าความสูงกับฐานตะลุยเชือกนัด นิวหนวด เซอร์ไพรส์พร้อมเปิดโป๊เรื่องลับใน ภารกิจสุดคิดถึง เสาร์ที่วันที่ 27 กรกฎาคมนี้สัปดาห์นี้รายการภารกิจสุดคิดถึงพิธีกรปออันนบ ทองบริสุทธิ์นัดพบกับนางเอกสาวตัวเล็กตาโต้ ชิงชิงคริษฐา สังสโอภาสที่จะมาทำภารกิจที่ทำให้เลือดลมสูบฉีดหัวใจเต้นรัวกับเครื่องเล่น Skyrise Adventure ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ บรรยากาศการถ่ายทำเต็มไปด้วยความสนุก ทั้งลุ้นและหวาดเสียวไปตามๆกันกับการท้าวัดใจฐานตะลุยเชือกบนความสูงถึง 10 เมตร ซึ่งไม่รู้ว่าภารกิจนี้เป็นการแกล้งแขกรับเชิญหรือพิธีกรกันแน่ เพราะคนที่ออกอาการขาสั่นกลายเป็นปออันนบซะอย่างนั้น ส่วนแขกรับเชิญอย่างสาวชิงชิงเล่นไปยิ้มไปสนุกเข้าทางสุดๆ เรียกว่าเครื่องเล่นทำอะไรชิงชิงไม่ได้ แต่ที่ทำให้ชิงชิงต้องใจเต้นรัวกว่าการเล่นเครื่องเล่น คือแขกเซอร์ไพรส์ที่รายการนัดมาเป็นพิเศษ เพราะเป็นคนที่กุมความลับของเธอเอาไว้ มากมายนั่นก็คือพิธีกรอารมณ์ดีจากรายการนิวพาซ่านิวหนวดชนิดแก้วนาคนั่นเอง ทันทีที่สาวชิงชิงเห็นหน้านิวหนวดเท่านั้นแหละร้องกรี๊ดดังสุดๆโดยวันนี้นิวหนวดไม่ได้มาเล่นเล่นเพราะตั้งใจแบบเต็มพิกัดที่จะมาเปิดเรื่องลับๆของน้องสาวคนสนิทชนิดไม่เกรียมกันไปข้างหนึ่ง ซึ่งชิงชิงก็ไม่ยอมโดนคนเดียวง่ายๆ เผานิวหนวดไฟลุกเหมือนกันเรียกว่าเผามาเผากลับไม่โกงแถมหนุ่มปอก็โดนหางเลขไปด้วย ส่วนใครจะโดนเรื่องอะไรกันบ้างชมได้ในรายการกระซิบเลยว่าฮากระจายแน่นอนมาติดตามเรื่องลับสุด Exclusive ทั้งหมดนี้ได้ในรายการภารกิจสุดคิดถึง Let's Go My Friend วันเสาร์ที่วันที่ 27 กรกฎาคมนี้เวลา 12:05 น.ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวรายการต่างๆได้ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 สดออนไลน์ bugaboo.tv และช่องทางออนไลน์ CS7 HD Facebook IG TikTok X YouTube และ CS7 HD Entertainment Facebook IG และเว็บไซต์ www.cs7.com เครื่องหมายสี่เหลี่ยมภารกิจสุดคิดถึง Let's go my friend เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปออันนบนัดพบกับนางเอกสาวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชิงชิงคริษฐาทำภารกิจเล่น Skyrise Adventure ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ทั้งลุ้นและหวาดเสียวไปตามๆกัน แต่ที่ทำให้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชิงชิงต้องใจเต้นรัวกว่าการเล่นเครื่องเล่น คือแขกเซอร์ไพรส์ที่กุมความลับของเธอเอาไว้มากมาย นั่นก็คือพิธีกรอารมณ์ดีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิวหนวดงานนี้ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะตั้งใจแบบเต็มพิกัดที่จะมาเปิดเรื่องลับๆของน้องสาวคนสนิทชนิดไม่เกรียมกันไปข้างหนึ่งเลยจ้า ติดตามเรื่องลับสุด Exclusive ทั้งหมดนี้ได้ในวันเสาร์ที่วันที่ 27 กรกฎาคมนี้เวลา 12:05 น.ทางเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช่อง 7 HD เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกด 35 และติดตามรายการภารกิจสุดคิดถึงแบบย้อนหลังทุกตอนได้ที่ https://www.bugaboo.tv/variety/letsgomyfriend เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดูทีวีกด 35 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสดออนไลน์ BUGABOO TV เครื่องหมายสี่เหลี่ยม CS7 HD